สวัสดีครับ อยู่กับพี่ Nan Neng นะครับเนาะ ช่องมะพร้าวบอนไซ Nan Neng นะครับเนาะปะกับผมเช่นเคยนะครับ อ่า ถ้าใครพอคลิปนี้นะครับ หรือว่าท่านชอบสาระความรู้เกี่ยวกับมะพร้าวบอนไซ และไม้บอนไซทุกชนิดนะครับ พร้อมทั้งการเพาะชำ อ่ากล้าพันธุ์เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ ครับสวัสดีทุกคนที่ฮักมะพร้าวบอนไซเนาะ แล้วก็คนรักมะพร้าวบอนไซมือใหม่ทุกๆคนนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ สามารถร่วมเป็นกำลังใจในการทำคลิป อ่าของพี่ Nan Neng นะครับ ในช่องมะพร้าวบอนไซ Nan Neng นะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามหรือว่าจะส่งดาวนะครับ อ่า สามารถร่วมเป็นกำลังใจกันได้นะครับ ถ้าใครติดตามก็จะจำได้นะครับ ต้นนี้นะ ที่เลี้ยงฮากด้วยน้ำแล้วก็ย้ายมาลงดินเนาะเนี้ยจะได้บ่ให้ตายนะครับ อ่าหลังจาก ย้ายลงดินได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนี่เราก็จะเอาดินออกอ่า ขอชมแหกของเขาสักหน่อยนะครับ เราก็จะพอแหกพออย่าง แล้วก็ จะมีวิธีทำอ่า ทำตาม เนี่ยจะได้เป็นขั้นตอนไปนะครับ จน เขากรีดแถมรอบหนึ่งนะครับกรีดแถมรอบหนึ่ง ตอนนี้เราเอาดินออกก่อนเนาะครับเนาะ ถุงพลาสติกนะครับ หรือว่าถุงยางเนี่ยครับที่เราห้องกระถางนี่นะ ตอนแรกเราบดจ้อหูเนาะมาเดี๋ยวนี้เราจ้อหูเลยนะครับ เพื่อให้มันแห้งนะครับ เพราะว่ามันแจ้มาเมินละเราก็จะเนี้ยให้ มันชินกับดินไปเลย ตอนนี้มันเริ่มชินแล้วครับ อยู่กับดินเมินละ นี่เราก็จะจ้อหูแล้วก็จะดึงพลาสติกออกหมดเลยนะครับ ครับฉีดล้างให้สะอาดเนาะครับเนาะเราจะพอแหกนะครับเนาะ ล้างให้เรียบร้อยเลย ส่วนแหกที่สั้นนะครับเราก็จะเลี้ยงน้ำไว้นะครับเอาแห่ภาชนะใส่น้ำแล้วก็เอามาใส่ เอ่อให้แหกมันได้ดูดกลิ่นน้ำนะครับครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเลี้ยงไว้สักระยะหนึ่งนะครับเพื่อพักฟื้นนะครับแล้วก็รอแหกให้มันยาวตัวนะครับ แล้วก็ เราจะมา พอแหมประมาณหกสิบวันนะครับ ครับหลังจากผ่านไปได้หกสิบวันเนาะครับเนาะ เอากลับมาพอเออผมก็ได้กรีดไปรอบหนึ่งแล้วก็เอา มอดมาแต่งไว้ผมไม่ได้ทำคลิปเนาะนี่ผมจะมาแต่งเลยนะครับตัดหญ้าตัดอย่างส่วนเกินให้มันดูดีนะครับให้มัน ดูสะอาดหูสะอาดตานะครับมาให้มันรุงรัง ตัดแต่งนะครับ เราจะเบาออกนะครับ มันจะเป็นการช่วยนะครับ ช่วยดูดซับความชื้นไว้นะครับอ่าพวกมอดพวกหญ้าหรือว่าที่ที่มันขึ้นนั่นนะวัชพืชนั่นนะ ทีนี้เราก็จะมากรีดกันเลยนะครับ ไปกรีดพร้อมๆกันเลยครับ
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey.
You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah. Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm
ครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งแล้วก็กรีดแล้วก็มัด ก็มีการตัดใบตกแต่งใบนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ อ่า เราก็จะเอาไปเลี้ยงต่อแล้วก็บำรุงปุ๋ยนะครับ ก็อยู่ในช่วงทำต้น ทำใบนะครับทำลำต้นแล้วก็ทำใบ ใบเขาก็ยังบ่เตี้ยเตี้ยเนาะยังมีก้านยาวๆอยู่เราก็จะเงี้ยให้มันเตี้ยนะครับเงี้ยให้มันเตี้ยเราจะเลี้ยง ติดแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับเนาะรอให้ใบเขาออกมาเราก็จะกรีดไปเรื่อยๆนะครับกรีดไปเรื่อยๆกรีดจนเขาเตี้ยนะครับ ตอนนี้เริ่มเตี้ยแล้วนะครับ ผมพี่ Nan Neng ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนจะเป็นจะได้เราค่อยไปติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ